โอเคค่ะ เราจะมาไปต่อกันนะคะ ไปกับ700นี่แหละ เมื่อวานเรา50แล้วมาปั้นมาถึงนี่ใช่ปะเล่นห้องนี้ละกัน1,000จะถึงไหม1,000ได้สัก300มีโอกาสอยู่นะถ้าตัวเล็กเข้านะ เพราะเราก็จะเริ่มจากตัวเล็กๆ โจรสลัดเหรอ ลองไหมล่ะ นั่น ดีนะกบช่วยไว้กลับมาที่700เหมือนเดิม โจรสลัดอีเวน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ดีนะกบช่วยไว้ โอเค ดีตัวนี้เข้า เอ๊ะในใจแบบยังไงดี900แล้วนะคะ สวย1,000แล้วได้ละ300พอละ <laughs> ใช่เปล่า สวย1,100นี่มาแล้วนะคะ400ไม่รีบเราก็เล่นของเราไปเรื่อยๆพอเราเล่นแบบพอไปเล่นคอนน้อยๆที่ไรนะกับ เวลาแบบ เอามาอยากเล่นชิวๆมันไม่ค่อยได้ไงมันจะแบบหมดทุกทีมันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน นี่50เราจะได้500แล้วจ้า ลองกบไหม โอเคสวยโหอีก100นึงได้1,100แล้วเนี่ย คือถ้าใครแบบมีเป้าของตัวเองอยู่แล้วอะถึงเป้าเราจะหยุดก็ได้นะคะแบบเอ้ยตั้งใจแบบถ้าสมมติวันนี้ถึง1,000คือเราก็ต้องดูด้วยว่าเราเอามาเท่าไหร่แล้วเราเล่นคอนเท่าไหร่นึกออกปะไม่ใช่แบบตะบี้ตะบันเล่นไปเนาะ อีกแล้วนะคะได้ละ1,000กับ50ก็ถามว่าถ้าสมมติว่า ได้ ครั้งละ1,000เนี่ยมันก็โอเคอยู่นะมันไม่ได้แย่เลยนะ มันจะไม่ได้โอ เคดีว่าเก็บหมด ดีว่าตัวเล็กเราเก็บหมด อีก50เราก็ได้1,300คือมันก็ไม่ได้มาบ่อยๆที่ว่าเราจะได้แบบเฮ้ยเป๊ะเข้าดวงเข้าดีแต่พอมันเข้าดีเราก็ต้องพอไง ก็ใช่ไหม เราไม่ได้ตีตัวใหญ่เลยนะ เก็บตัวเล็กอย่างเดียวเลยนะคะ มันลด ความซุ่มของเราไปนะคะ นี่ไม่เข้าละ โอเคมาเข้าตัวนี้ นี่เราก็ได้2,400ละเอ้ย1,400ลืมดัน แต่ถ้าใครไม่แน่ใจไอ้แว่นจะตีไปก่อน2รอบแล้วค่อยดันขึ้นก็ได้นะคะ2จังหวะ 1,300แล้วนะคะ ขึ้นมา2ตัวอย่างนี้ตัวไหนเข้าอ่ะลองไหมอ่ะหรือปล่อยเบอร์โอ้3ตัวปล่อยเบอร์ไปแล้วกันไม่รู้ตัวไหนจะเข้านะคะ รอหน่อยแต่แบบ โอกาสที่จะได้มันก็สูงกว่าไอ้ตัวเล็กๆ เก็บหมด50ได้2,000แล้วเนี่ย ทีเดียวเข้า ทีเดียวเข้า นี่เก็บหมดทีเดียวเข้าโอเค คือช้าหน่อยแต่ไม่ต้องมานั่งลุ้นไงว่าแบบเฮ้ยเราจะเหนื่อยไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็มาสวยมากแล้วเนี่ยขึ้นมา 3,000 จาก 700แล้วเราเล่นแค่แบบไม่ได้แบบไป ลองตีตัวใหญ่เลยนะคะนี่วันนี้ลองแบบ control ตัวเองโดยที่แบบ ไม่ไปแตะตัวใหญ่นะคะเพราะถ้าแตะได้แตะแล้วมันจะแตะยาวนึกออกไหม
I is the king of the sea.
เมื่อกี้เท่าไหร่ 3,100 เนาะไอ้นี่เลยค่ะเข้าแล้ว โอเค 3,700 ถึงไหม 3,700 ก็ได้สัก 3,000 นะ ขาดอีกเท่าไหร่150ไม่แน่ใจก็ปล่อยค่ะไม่ต้องตีก็ได้ อีก100เดียว โอ้โหทีเดียวเข้าอย่างนี้สวยเลย นี่ 3,700 แล้วนะคะได้ 3,000 เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้เลย
I is the king of the sea.
3,900 ไม่รู้ 4,000 ไหมอีก100 4,000 ก็ได้ 4,000 พอ 4,000 เราก็ได้ 3,300 นะคะ ก็ถือว่าสวย ใช้เวลาหน่อยแต่แบบอาจจะไม่ได้แบบโป้งได้เยอะเพราะเราไม่ได้ไปตีตัวใหญ่ไง พยายาม control ตัวเองอยู่เพราะปกติก็หลุดไปตีตัวใหญ่เหมือนกัน เห็นไหมไม่เข้าเลยทีนี้ เนี่ยต้องลองตีดู ทีหนึ่ง โอ้โห ทีนี้หายหมดเลย หายหวบเลยสู ทีนี้คือตีอะไรไม่เข้าเลยนะคะเราต้องลองแวะตัวใหญ่แล้วแหละจังหวะเนี้ย
I is the king of the sea. How did you find me?
จากที่มันเคยเข้ามันไม่เข้าให้เราแล้วอะจากที่มันมาดีๆเห็นไหมเนี่ยแหละสาเหตุที่บอกว่าบางทีเราก็ไม่ได้อยากตีอะไรมากมาย3,100ใช่ไหม เข้าตัวใหญ่โป้งไปสักที
No, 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 it won't be like this.
นั่นแว่นอย่าทำผิดนะ
How did you find me? I is the king of the sea.
จะกลับขึ้นไป 3,100 ได้ไหมมีโอกาสแหละแต่แบบ ก็อาจจะต้องใช้เวลา อ้าว
How did you find me?
ก็ต้องวัดกันไปแหละ กลับขึ้นมาได้แล้วทำไมฉันไม่เล่นร้อยตั้งแต่แรก นะ ฮะไม่ใช่ 3,100 ดิ 4,000 3,900 เอาไปได้ถึง 3,900 เนาะ มัวซัวไปเรื่อยเลย เห็นไหมว่าจะแบบ control ตัวเองเป็นไงล่ะ control ไม่ไหว พอได้เริ่มตีมันเอาใหญ่เลยไง มือมันไปกันใหญ่สรุป control ตัวเองไม่อยู่เห็นปะต้องกลับมาเหนื่อย ต้องกลับมาเหนื่อยนี่ตัวอย่างที่ไม่ดี
How did you find me?
ทีเดียวเข้าให้แล้วอ่ะ
I is the king of the sea.
อุ้ย แล้วดันเข้าตัวนี้มาด้วยคือฉันตีผิดไม่ใช่อะไรฉันตีผิดแกเท่ากับตอนนี้เราได้6,000 <laughs> เออเลิศ เข้านะแว่นนะ แว่นแว่น เออดีนะมันเข้ามาให้ได้50เนี่ย เอาทั้งเหนื่อยเลย โอเคอีก100นะ อีกตัวหนึ่งตัวเล็ก
I is the king of the sea.
โอเค 7,000 เป๊ะพอกันสักทีเนาะไม่งั้นเราจะเหนื่อยอีกพอละไม่เอาละเดี๋ยวต้องเริ่มใหม่อีกเดี๋ยวพลาดไปตีตัวใหญ่อีกเนาะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย